สวัสดีค่ะ ING นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวสไลม์ที่เราทำเองนะ เพิ่งทำเมื่อกี้แล้วค่ะ แต่มันเริ่มแข็งแล้วค่ะว่าเราเล่นเยอะไปหน่อยนะคะ นี่จะนุ่มมากเลยนะคะ สูตรนี้เราทำตามของพี่ฝ้ายนะ แต่เราแค่เอามารีวิวเฉยๆ พอดีว่าเราไม่ค่อยรู้เรื่องการตัดต่อเท่าไหร่อะค่ะ ใครรู้คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ เสียงจิ้มนะคะ ฟังนะ เราจะจิ้มให้ฟัง คุณพี่ฝ้ายนะคะชื่อว่าสอนทำสไลม์สูตรครีมเค้กอะค่ะ แล้วก็จะมีรูปสไลม์สีขาวกับเค้กช็อกโกแลตอยู่ข้างๆ นี่นะคะการแผ่ แล้วก็ยืดค่ะ สีในกล้องเพี้ยน แต่ไม่เป็นไร นุ่มมากเลยอะ สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมบอกการตัดต่อทางคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะ เพราะว่าเราไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ ไปละ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวเราอาจจะมีคลิป สอนทำ นู่นนั่นนี่ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าอะไร แต่เราจะลองขอลองไปทดลองทำดูก่อนนะคะ เราไม่รู้เหมือนกันว่าจะสอนอะไรบ้างนอกจากการสอนทำสไลม์ กับรีวิว LPS เอ้ย LPS กับซินวันเนียนนะคะ ตอนนี้ไม่ค่อยได้รีวิวเลยค่ะ เพราะว่าแม่กับพ่อไม่ยอมซื้อให้ของขวัญคริสต์มาสก็ไม่ได้จากใคร ที่บอกว่าจะ รีวิวหลังคริสต์มาสนะคะ คงไม่ได้รีวิวแล้วนะคะ ทุกคนไม่ยอมให้ของขวัญอิงเลย เสียใจมาก อุตส่าห์ยอมขาดเรียนนะ อุตส่าห์ยอมขาดเรียนเพื่อไปขอนแก่นแท้ๆนะเนี่ย สรุปก็คือได้มาแค่ช็อกโกแลตอันเดียวกินไปหมดแล้วด้วย วันที่ เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้เฮ้ ลาไปก่อนกับสไลม์ ครีมเค้กของพี่ฝ้ายนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย บาย